สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีไอติมร้านใหม่ที่สุรินทร์แลนด์ของเรานะคะ มานำเสนอที่อยากนำเสนอเพราะว่าเขาถูกมาก แล้วที่สำคัญก็คือนี่ค่ะคุณขา บุฟเฟ่ทอปปิ้งข้างหน้าเนี่ย เจ้าของร้านเขาก็ทำเองนะคะ พวกของเชื่อมต่างๆ คุณจะกินเท่าไหร่ก็กินไปเลยค่ะท็อปปิ้งนะคะ ถูกและดีมีอยู่จริงในสุรินทร์แลนด์นะคะ และที่สำคัญไอติมเขาก็ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน ออกจากตัวเมืองสุรินทร์นะคะ ให้มุ่งหน้าไปที่อำเภอจอมพระนะคะ ห่างไม่มากนะคะ เราจะผ่านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอะไรใด ๆ แล้วก็ให้สังเกตปั๊มปตทแรกนะคะ เป็นปั๊มปตทที่ติดกับป้ายของเจริญผลนะคะ เมื่อถึงป้ายเจริญผล ให้ทุกคนชิดซ้ายแล้วก็ชะลอ ร้านไอติมอาจจะอยู่ติดถนนเลย เป็นเอ่อเป็นเพิงอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เลยจากป้ายเจริญผลมาประมาณสักครึ่งกิโลเมตรนะคะ นี่เลยค่ะ เมื่อมาถึงก็คือนี่ ป้ายร้านก็คือไอยราไอศครีมค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมากินไอติมร้านนี้นะคะ แต่พอดีว่าบังเอิญผ่านเลยลองแวะดู แล้วพอมาแวะดูเนี่ยก็คือประทับใจมาก เพราะว่า เอ่อไอติมเขามีหลายรสมาก แล้วก็คือคุณลุงเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาขายอยู่ที่กรุงเทพเขาเพิ่งมาเปิดได้ เจ็ดถึงแปด เดือนนี้เองนะคะ ที่สุรินทร์แล้วนี่ค่ะ คุณขา ราคาถูกมาก ใส่ถ้วย ยี่สิบ บาท ครึ่งกิโล หกสิบ บาท หนึ่งถ้วยได้สี่ลูกนะคะ แล้วนี่ค่ะ ลายท็อปปิ้งบุฟเฟ่ร่วมกว่า สิบ รายการนะคะ ของเชื่อมทุกอย่าง คุณลุงเขาก็ทำเองนะคะ ลายบุฟเฟ่ต่างๆ ก็ตักได้ไม่อั้นนะคะ นั่งทานที่ร้านได้อะไรได้นะคะ แล้วคุณลุงเจ้าของร้านก็คือน่ารักมาก อยากชิมรสไหนเอามาให้ชิมหมด นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า หนึ่งสกู๊ปไม่ได้น้อยนะคะ ที่บอกว่า หนึ่งถ้วยคือสี่ลูกนี่ค่ะ ลูกหนึ่งก็คือแน่นมากจุกมากจะคละรสหรืออะไรใดๆก็ได้คือได้หมด หนึ่งถ้วยจะใส่สี่ลูกแล้วก็ บุฟเฟ่ท็อปปิ้งเลยค่ะ หนึ่งถ้วยก็ยี่สิบบาท คุณขาดู ลูกหนึ่งก็คือแน่นใหญ่มาก ก็คือจุก และนี่ก็คือถ้าใครซื้อกลับบ้านนะคะ แบบครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลก็จะได้ สิบสองก้อน แล้วคือแต่ละก้อนก็คือเน้นๆแน่นๆ คุณจะเอารสไหนก็ได้ คุณลุงเขาปั่นไอติมใหม่ตลอด ไอติมทุกรสก็คือทำเองนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ ว่าแต่ละลูกก็คือแบบ ใหญ่เบอร์ไหน กินแล้วก็คือจุกอิ่มเลยนะคะ ในราคา หกสิบ บาทก็คือไม่ธรรมดา แล้วก็คือแบบโคนอ่ะ สิบ บาท สอง ลูก วัฟเฟิลโคน สิบห้า บาท คุณขาราคาแบบนี้หาได้ที่ไหนในสุรินทร์แลนด์ไม่มีอีกแล้ว ซื้อกลับบ้านคุณลุงก็จะมีเอ่อถ้วยให้ใส่ท็อปปิ้งให้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ อันนี้แบบครึ่งกิโล คุณดูสิคะ สิบสอง ลูก หกสิบบาท บ้าไปแล้ว ตกลูกละ ห้า บาท คือถูกมาก ถูกและดีมีอยู่จริง แล้วก็คือรสชาติก็คืออร่อยเลยดีเลยนะคะ คือลูกละ ห้า บาทก็หมดกับค่าไอติมไปแล้วอะ แล้วนี่ก็คือยังมีบุฟเฟ่ท็อปปิ้งไปอีก ก็คือของดีเมืองสุรินทร์แหละ เอาจริงๆอะ
โอเค เจ้าของร้านค่ะ <laughs> ทำเองทุกรสใช่ไหมคะ
ทำเองทุกรสชาติครับ
อ๋อ ทำเองทุกรสชาติ ทำใหม่ทุกวัน ใหม่สดทุกวัน มีทุกรส
อ่า ถ้าใครมาเที่ยวสุรินทร์แลนด์นะคะ ก็อย่าลืมมาลอง icecream ไอยรากันนะคะ ร้านที่คนสุรินทร์เขาแนะนำกันเองก็จะปังๆแบบนี้ละค่ะ ร้านเด็ดๆในสุรินทร์มีอีกเยอะมาก เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ